รักล้านไมล์
ขับมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าไปหาเธอ อำนวยการสร้างโดย Sagasonic
อืม แซซิเทมอันนี้สาขาปราจีน50คันส่งแล้ว ทองไบเกอร์30คัน เรียบร้อย อืม เดชา50คันเรียบร้อย ออเดอร์เข้า
อุ๊ย ลืมเลย ต้องไปดู QC รถหน่อยแหละ
ออเดอร์100คันสินค้าจะพอไหมนะเดี๋ยวต้องไปเช็คกับพี่วุฒิก่อน พี่วุฒิคะ
จ้าว่าไงแพลว
พี่วุฒิตอนเนี้ยเรากำลังผลิตรุ่นอะไรอยู่เหรอคะ
อ๋อ ลายประกอบเรากำลังขึ้น301X4 อยู่
อืพอดีตอนเนี้ยแพลมีออเดอร์มาประมาณ100กว่าคันนะคะ เป็นรุ่นอะไรก็ได้2ล้อก็ได้3ล้อก็ได้พี่วุฒิช่วยดูให้หน่อยได้ไหมคะ
ได้จ้ะเดี๋ยวพี่พาไปดูที่ลายผลิตเนาะ
ค่ะไปกันเลยได้ไหมคะ
จ้ะงั้นไปรอพี่ที่หน้าตึกเนาะ
โอเค
เดี๋ยวพี่ไปเรียกนกยูงแล้วก็ไปไลฟ์พร้อมกันเลย
ได้ค่ะ
แสดงสถานะแบตเตอรี่และสถานะความเร็วได้ดีเยี่ยมเลยนะจ๊ะ ระยะไกลต่อการชาร์จ 1 ครั้งนะคะ อยู่ที่ 40 กิโลเมตรนะคะ ชาร์จ 1 ครั้ง 6-7 ชั่วโมงที่วิ่งน้องประถมน้องมัธยมนั่งได้หมดเลยอันนี้นะ เรียกได้ว่าครบครันครบเครื่องยกมาทั้งบ้านเลยก็ว่าได้นะคุณพี่จ๋า อันนี้นะบอกได้เลยมันดีมันเลิศไหมคุณพี่รีบเลย เรามีทั้งหมดด้วยกัน 9 สีเลยนะจ๊ะ ไม่ว่าจะเป็นสีแดงสีฟ้าสีดำนะคะ สีมาได้เลยที่5สาขาของน้องนะ ไม่ว่าจะเป็นนนท บุรี สาขาไทรน้อยสาขาคลองโยงสำหรับ
นกยุงมานี่
ค่ะพี่วุฒิมีอะไรหรือเปล่าคะมาตามน้องถึงนี่
ตอนนี้สวัสดีทุกคนทุกท่านเลยนะคะ พี่อย่างอื่นนะ อันดับแรกขอแนะนำตัวก่อนสวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องพลอยนะ สวัสดีพี่โชคจ้า สวัสดีนะคะพี่
เออคือว่ามันมีสินค้าใหม่อ่ะ
เจดี้ใช่ไหมถ้าน้องอ่านผิดต้องขออภัยด้วยนะคะคุณพี่จ๋า
ที่ไลน์ผลิตอ่ะนะ เดี๋ยวพี่จะพานกยูงอ่ะไปดูที่ไลน์ผลิต
สวัสดี
แพลวรออยู่ที่นั่นแล้วไป
รอบด้าน
ไปค่ะพี่วุฒิ
จ้ะ
อันนี้นะจ๊ะพี่ อันนี้อย่างที่บอก เห็นวิสัยทัศน์รอบด้านได้เป็นอย่างดีพี่ทำให้เราขับขี่ได้ปลอดภัย
รักล้านไมล์ ขับมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าไปหาเธอ อำนวยการสร้างโดยซากาโซนิก